อืม
ไป
ดังไหมลูก อิมครับ
ใช้เครื่องไฟช็อตเก๋
น้ำลายมาน้ำลายมาผ้ามา นี่ อ่ะลูกเออกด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  อิมครับ อิมอิมลูก อย่างนี้ไม่ดังครับอย่างนี้ไม่ดังอย่างนี้ไม่ดังหนูต้องตีลูกตีมัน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  ใช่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 อย่างนี้ลูกตีมันตีมัน อย่างนี้ลูกอย่างนี้ครับ อย่างนี้อย่างนี้ ป้าสอนนี่ นี่ นี่ โอเคนะ เอ็มเอ็มลูก
เออเออเออ
ไหนให้ป้าดูสิเออ เก่งลูกเก่ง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 อย่างนี้ลูก ไม่เอามืออย่างนี้มันมือมันไม่ดังต้องอย่างนี้ลูก
น้องอิมครับหันมา
เอ็ม เออเออเออ
โอ้ย
อันนี้ลูก เอางี้ ยืนก่อนอย่าป้าให้เล่นยืนก่อนนะป้าให้เล่นป้าให้เล่นยืนก่อนยืนฮึบยืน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 ครับยืนยืนไม่นั่งลูกยืนก่อนลูก
นี่เลยยืน
ยืนนี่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  ไม่ได้ละไม่ได้ละ ยืนก่อนฮึบฮึบไหนฮึบตึงจะตึงตึงจะตึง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 จะตึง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 จะตึงตึงแล้วนี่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 อันนี้ตึงตึงตึงจะตึงตึงแล้วตึงตึงเต้นเต้นให้ป้าดูก่อนเต้นให้ป้าดูก่อนเร็วเต้นให้ป้าดูก่อนเร็ว เร็ว เต้นให้ป้าก่อนยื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 นไม่นั่งลุกไม่นั่ง
เออกลัวโดน
อ่ะนะ พร้อมไหมพร้อมไหม
Go
พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองนู่นนู่นนี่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 อะไรอะ
ตึงจ้าตึงตึงจ้าตึงตึงจ้าตึงตึง
ตึง ตึงตึงตึง
ไม่นาย
นี่จะกลับแล้วครับผม
หมดเวลาหมดคิวแล้วเหรอ
<laughs> หมดคิวแล้วเดี๋ยวมีงานต่อนะฮะเออต้องมีเดินแบบอีก
ไหนมานี่ลูกไหน โอ้ จะไปไหนเดี๋ยวป้าให้ไปป้าให้ไป ป้าให้ไป ป้าให้ไป นี่ นี่ทำงานก่อนนี่เดี๋ยวไปเที่ยวกัน เดี๋ยวไปเที่ยวกัน รู้เปล่าทำงานก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวกัน เดี๋ยวไปเที่ยวกันเดี๋ยวไปเที่ยวกัน นะ ไปเร็ว ลุกขึ้นเออ ลุกขึ้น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 ก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นนั่งก่อน ลุกขึ้นนั่งก่อนลุกขึ้นนั่งก่อน ไหน ลุกขึ้นนั่งก่อนนะ นะป๊าป๊าให้เล่นนะครับ ป๊าป๊าให้เล่นนะครับ เดี๋ยวป๊าให้เล่นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวฮ่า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 
ได้แล้วมั้งได้แล้ว
อืม
จ้า
ครับอืม อืม อืมอืมไหนไหนดูดิ อืม อืม
แล้วพูดว่าอะไร
อืม ได้แล้วล่ะมั้ง
ได้แล้วได้